นายพลดูเลยสวัสดีครับ พบกับ นายพล อีกหนึ่งคลิปนะครับเกี่ยวกับรถไฟ แต่ไม่ใช่โครงการนะครับ เกี่ยวกับ การลาออก ของผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ เขาก็ทำงานดีนะตามที่นายพลสังเกตดู น่าจะ โดนแรงกดดันอะไรสักอย่าง เนื่องจากว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยนี่ มีเมกะโปรเจกต์มากมายนะครับมหาศาลเลยนะครับ แล้วก็ยังมีเรื่องเกี่ยวกับที่ดิน เขากระโดงอีกที่มีปัญหาฟ้องร้องกันนะครับ ล่าสุดก็ศาลไม่รับฟ้องนะเขาบอกว่า เอกสารไม่ครบถ้วนนะ ผมว่าเอ๊ะมันชักยังไง อ่าเริ่ม ออกลาย เตะตัดขา นะครับรัฐบาลอนุทินนะครับ หรือเปล่า ขอบ่นหน่อยไม่อยากจะพูดนะ เกี่ยวกับเรื่องเขมรนี้เพราะว่าหลายๆท่าน ได้รับฟังรับชม ข่าวในสื่อกระแสหลักและสื่อสังคมออนไลน์ ของเราทุกวันนะครับดราม่าทุกวันแต่ว่า ไม่ทราบว่า คนทำดีอ่ะ ทำเพื่อสังคม ทำไมต้อง ไปดิสเครดิต บั่นทอนกำลังใจเขาอย่างนั้นนะครับกรณีคุณกันจอมพลังมีคำสั่ง บอกว่า ห้ามมายุ่งกับทหาร อันนี้มันจริงหรือเปล่านะครับเพราะว่ามันมีทั้งข่าวเท็จข่าว เอ ไอ ก็มีนะทุกวันนี้กำลังจะสืบดูอยู่นะครับคนทำดีทำไมต้อง ไปดิสเครดิตบั่นทอนกำลังใจผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ นะครับแนะนำให้คุณกันนะครับเลิกยุ่ง นะไปทำดีกับ ประชาชนผู้ที่ตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินแต่ว่า มีโอกาสน้อย ด้อยซึ่งคุณภาพ ความเป็นอยู่ของชีวิต ที่ยากจนอยู่ในประเทศเรายังมีอีกมากมายคุณกันไปทำด้านนี้ดีกว่าดีไหม ทำดีแบบนั้นน่ะเขาไม่เห็นดีเขาไม่เห็นพร้อมด้วย นะครับ ผมก็ว่าเอ๊ะพอทสองนี่ชักยังไงแล้ว นะ รัฐบาลอนุทินนี่เริ่มออกลายแล้วนะนายพลว่าอยู่ไม่ถึงเดือนเลยถวายสัตย์ปฏิญาณ รับตำแหน่งเนี่ยเริ่มออกลาย นะ เตะตัดขาผู้ว่าการรถไฟหรือเปล่า นะ แล้วก็พอทภาคสองคนใหม่นี่ก็ เห็นบอกว่าดีไม่ใช่เหรอ เขมรกลัวไม่ใช่เหรอ ไม่เห็นจะน่ากลัวตรงไหนเลยออกลายมาแบบนี้ ประชาชนไม่ปลื้มนะครับ อย่าให้ประชาชนผิดหวังนะยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ คุณมาเป็นผู้บริหารประเทศเป็นผู้บริหารหน่วยงานราชการอะไรก็แล้วแต่ ข่าวสารมันไวนะอย่ามาปิด อย่ามากรบ นะ เลิกทำอย่างนั้นดีกว่านะเอาประโยชน์ให้ประชาชนบ้างนะนะครับอย่าเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวมากนัก นะครับ ไปกล่าวหา คนในคุกว่าขายชาติคลั่งชาติ จริงๆคนที่อยู่นอกคุกนี่แหละ ตัวดีเลยนะ มากมายถูกแฉกันเยอะแยะเลยทุกวันนี้นะครับผมทำอะไรไม่ได้นะครับเกี่ยวกับรถไฟดีกว่าบ่นไปแล้วขอบคุณที่ฟังนะครับ วีริศ ลาออกผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยคาดแรงกดดันล้มแก้สัญญาไฮสปีด จับตาวีริศ อมรปาน ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทย ยื่นหนังสือลาออก ชงเข้าบอร์ดพิจารณาสิ้นเดือนนี้หลังรับตำแหน่งมาเพียงหนึ่งปีคาดแรงกดดันล้มแก้สัญญาไฮสปีดสามสนามบินฟ้องเขากระโดงแหล่งข่าวจากการรถไฟแห่งประเทศไทย ระบุว่า ขณะนี้นายวีริศ อมรปาน ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยได้ยื่นหนังสือลาออกจากตำแหน่ง หลังเริ่มทำงานมาเพียงหนึ่งปี นับตั้งแต่วันที่ลงนามสัญญาเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยหนังสือลาออกดังกล่าวจะเสนอเข้าที่ประชุมคณะกรรมการ การรถไฟแห่งประเทศไทยพิจารณาในช่วงสิ้นเดือนนี้และคาดว่าจะมีผลทันทีสำหรับเหตุผลของการยื่นหนังสือลาออกเชื่อว่าส่วนหนึ่งมาจากปัญหาสัญญาโครงการรถไฟความเร็วสูงไฮสปีดเทรนเชื่อมสามสนามบิน ดอนเมืองสุวรรณภูมิอู่ตะเภาเนื่องจากสัญญาโครงการดังกล่าว ที่ผ่านมาอยู่ระหว่างการเสนอแก้สัญญา ซึ่งการรถไฟแห่งประเทศไทยได้หารือกับเอกชนคู่สัญญามาเป็นเวลานาน และใกล้ได้บทสรุปโดยมีการเสนอร่างสัญญาให้อัยการสูงสุดตรวจสอบแล้ว อย่างไรก็ดีเมื่อมีการปรับเปลี่ยนรัฐบาล และได้มีนโยบายให้เดินหน้าเจรจาหาทางออกใหม่โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ยืนยันที่จะทำตามเงื่อนไขสัญญาเดิม ซึ่งหากการเจรจาเรื่องนี้ไม่มีบทสรุป และหากนำไปสู่การบอกเลิกสัญญา ก็จำเป็นต้องมีการชดเชยความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการเสียโอกาส ดำเนินโครงการ ทั้งนี้ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยซึ่งเป็นผู้มีอำนาจลงนามในสัญญา ก็มีส่วนรับผิดชอบด้วย นอกจากนี้ นายวีริศยังได้ลงนามในหนังสือเลขที่รฟอบ หนึ่งพันทับหนึ่งเจ็ดเก้าสองทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลงวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานอาณาบาลฟ้องเพิกถอนหรือฟ้องขับไล่ผู้ยึดถือครอบครองที่ดินเลขที่สามสี่หกหกและเลขที่แปดห้าหกสี่ บริเวณแยกเขากระโดง ตำบลอีสาน อำเภอเมือง บุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์ ตามหนังสือที่ปชศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์วงเล็บบรเรือ ทับหนึ่งห้าสี่สองลงวันที่สิบสองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งนี้ที่ดินทั้งสองแปลงที่การรถไฟแห่งประเทศไทยจะดำเนินการฟ้องขับไล่ เบื้องต้นเป็นที่ดินอยู่ในความครอบครองของนางกรุณาชิดชอบภรรยานายเนวินชิดชอบประธานบริหารสโมสรฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ด หนึ่งแปลงและบริษัทศิลาชัยบุรีรัมย์หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งจำกัดหนึ่งแปลง ท่านมีความคิดเห็นเกี่ยวกับคลิปนี้อย่างไร คอมเมนต์มาพูดคุยติชมกับนายพลด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการรับชมแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ